สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการบริการที่ดี หรือ Service Mind Service Mind เนี่ยแบ่งออกเป็นสองคำนะครับ คือคำว่า Service และคำว่า Mind Service เนี่ยคือการบริการทุกรูปแบบ ที่ทำให้ผู้รับบริการเนี่ยพึงพอใจ บริการอย่างรวดเร็ว ฉับไว ทำให้ลูกค้าประทับใจ มีรอยยิ้ม มีความนอบน้อมและสุภาพ ส่วนคำว่า Mind แปลว่าจิตใจ คือผู้ให้บริการต้องมีจิตใจในการรักการบริการ อุทิศตนเพื่องานบริการ ซึ่งสองคำนี้เนี่ยพอมารวมกันเนี่ยความหมายก็คือการบริการที่ดี ส่วนอีกหัวข้อหนึ่งคือโอโมเตนาชิ โอโมเตนาชิเนี่ยเป็นเหมือนกับประเพณีที่สืบต่อกันมาของประเทศญี่ปุ่น คือโอโมเตนาชิเนี่ยคือการเอาใจใส่ในการบริการ วัฒนธรรมของเขาเนี่ยคือเมื่อมีการบริการ ผู้บริการผู้ให้บริการเนี่ยจะมอบความประทับใจให้กับลูกค้า และประสบการณ์ที่ดี โดยการเอาใจใส่รายละเอียดทุกรายละเอียดที่ลูกค้าควรได้รับความสะดวกสบาย แม้ว่ารายรายละเอียดจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขาก็จะไม่ปล่อยละทิ้งไปทำให้ลูกค้าเนี่ยพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง ตัวอย่างเนี่ย เช่น ถ้าเราจะไปร้านอาหารในญี่ปุ่น เขาก็จะมีบริการต้อนรับลูกค้า พาลูกค้าไปที่โต๊ะ มีการเติมน้ำ เช็ดโต๊ะ เตรียมให้ลูกค้า และเขาจะสังเกตว่าลูกค้าถนัดวางจานช้อนส้อม หรือแก้วน้ำในทางไหน เมื่อถึงเวลาที่ต้องมาเติม เขาก็จะใส่ใจโดยการที่กลับไปวางในที่จุดเดิมที่ลูกค้าถนัด เพื่อเป็นความสะดวกสบายต่อการรับประทานของลูกค้า และเมื่อถึงเวลากลับ ที่ลูกค้าต้องกลับไป เขาก็จะไปจัดรองเท้ากลับด้านรองเท้า เพื่อเวลาลูกค้าออกมาจากห้อง ก็จะได้ใส่รองเท้าสวมใส่แล้วก็เดินออกไปได้เลย คือการบริการแบบนี้เนี่ยเป็น สิ่งที่สร้างความสะดวกสบายทำให้ลูกค้าประทับใจ เนื่องจากว่าการต้อนรับ ของเขาเนี่ย เป็นมาตรฐานสืบต่อกันมา ส่วนการบริการ จะเข้ามามีบทบาท กับตำรวจอย่างไร ผมเนี่ยถ้าถามถึงผมคือการบริการของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ว่าจะสร้างความประทับใจให้กับประชาชนอย่างไร ตำรวจเนี่ยเป็นข้าราชการที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนที่สุด เป็นประการด่านแรกในรัฐบาล ที่รับใช้ประชาชน ด้านเมื่อประชาชนมีเหตุเดือดร้อน ทุกข์ใจ ก็มักจะนึกถึงตำรวจ เป็นอันดับแรก อย่างเช่น รถเสีย มีตำรวจผ่านไปก็รับใช้ประชาชนซักถาม น้ำมันหมดคลอดลูก หรือเกิดอุบัติเหตุต่างๆเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่อยู่ในเหตุการณ์หรือบริเวณนั้นก็จะรีบเข้ามาช่วยเหลือประชาชน อย่างเต็มใจและเป็นมิตร การปฏิบัติหน้าที่เนี้ยคือ มันอยู่ในจิตใจของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้ว อยู่ในจิตสำนึกอยู่แล้วว่า ต้องช่วยเหลือประชาชน เพราะเป็นคนของประชาชน มีตำรวจเนี่ยจะมีท่าทีที่เป็นมิตร มีคำพูดที่ ให้เกียรติประชาชน ตำรวจ เป็นที่พึ่งได้ รับฟังความคิดเห็นของประชาชน และผู้ที่ให้บริการกับประชาชนเนี่ย จะต้องเป็นผู้ที่ ขวนขวายศึกษาความรู้อยู่เสมอ ถึงเป็นบุคคลในเขตพื้นที่ ก็ต้องไปรู้ว่าเมื่อเราอยู่ในจุดนั้นลงไปในจุดเขตที่เกิดเหตุตรงนั้น ในชุมชนนั้นเราจะต้อง ดูแลประชาชนอย่างไร ให้ให้ประชาชนเนี่ยมีความสุข ในด้านการปฏิบัติหน้าที่ของเรา หมั่นสร้างความสัมพันธ์ภายในชุมชน ในด้านที่ บางจุดเนี่ยประชาชนเนี่ยมองตำรวจในด้านลบ ก็อาจจะไป แสดง ให้ประชาชนรับรู้ว่า ตำรวจที่ดีทำยังไงทำให้เขารัก ให้ ให้เขาเชื่อมั่น ในองค์กรของเรา ใส่ใจในทุกๆงาน ที่ต้องไปช่วยเหลือประชาชน ให้ประชาชนมีความสุข สรุปคือตำรวจเนี่ย จะต้องพร้อมปฏิบัติหน้าที่บริการ ไม่ว่าจะเป็น ทุกๆอย่างที่ที่ประชาชนเดือดร้อน เจ้าหน้าที่ตำรวจต้อง คอยดูแล ในจุดนี้ และทำตัวให้เป็นที่พึ่งของประชาชนสมกับคำที่กล่าวที่ว่า เราอยู่ไหนประชาอุ่นใจทั่วกัน ขอบคุณครับ